สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายกันค่ะ การอบอุ่นร่างกาย หมายถึง กิจกรรมที่ทำเบาๆในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ
การอบอุ่นร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน ความปลอดภัยในการปฏิบัติกิจกรรมนันทนาการ สิ่งสำคัญที่ผู้จัดกิจกรรมและผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะมองข้ามเสียไม่ได้นั่นคือ การคำนึงถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติกิจกรรมนันทนาการ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนั้นมีตั้งแต่วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยชรา กิจกรรมบางอย่างจะต้องทำอย่างระมัดระวัง โดยการปฏิบัติกิจกรรมนั้นมีข้อควรปฏิบัติเพื่อความปลอดภัย ดังต่อไปนี้ 1. ปฏิบัติกิจกรรมด้วยความไม่ประมาท 2. ต้องมีความรู้ในกิจกรรมนันทนาการที่ปฏิบัติอยู่ 3. ตรวจสอบอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติกิจกรรมให้มีความพร้อมอยู่เสมอ 4. ผู้นำนันทนาการจะต้องดูแลผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างใกล้ชิด งานวิชาพละศึกษา ให้นักเรียนบอกข้อควรปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของกิจกรรมนันทนาการ มีอะไรบ้าง